ผมบังเอิญมีเพลงมากระทบหู แล้วผมก็เอ๊ะเพลง เพลงเพลงอะไรนะก็เลยฟังดู อืม หล่นหายระหว่างทางใช่ไหมอืมน่าจะอย่างนั้นมั้ง ของวงภูมินทร์ฮะวงภูมินทร์ เอ่อหล่นหายระหว่างทางอันนี้ไม่ได้โปรโมทอะไรนะเพื่อผมรู้สึกว่าผมมาดูช้าไปหน่อย มีคนดูทางโลกออนไลน์เนี่ยประมาณสามล้านห้า ในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมานะโอ้โหเกือบห้าล้านอ่ะ ผมอาจจะอยู่ในช่วงวัยนี้ด้วยนะฮะ ก็เลย มาเปิดฟังเอ้ยเพราะดี <laughs> รู้สึกช้ามากเพราะดี ก็ ไปเปิดดูเนื้อหาบางเนื้อเพลงเนื้อเพลงโอ้มันเหมาะสำหรับคนวัยอย่างผมบ้างหรือว่าจริงๆผมว่าทุกวัยอ่ะวงภูมินทร์ดูแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะ แต่ว่าเขาทำเพลงผมว่ากินใจเฉพาะเพลงนี้นะ เอ่อหล่นหายระหว่างทาง บางเนื้อฮะก็บอกว่า มีบางคำที่ยังค้างคา จากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลาที่กำลังจะพรากเอา ตัวของเขา คืนสู่ดิน หมื่นความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบิน หมื่นคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ ว่าในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะไปอย่างที่ใด ก็ต้องรอใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกล อย่างใจหมายปอง ก็ต้องรอ วันเวลา จนมารู้สึกตัว ก็เกินความฝัน หมดไปแล้วพลังที่เคยมีอยู่ แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะย้อนกลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ เพราะถ้าฉันรู้แบบนี้คงไม่รอให้สายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝันที่หลุดลอย เพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือ หายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงความฝันที่หล่นหาย ผมชอบนะ <laughs> เพราะว่า มันพูดถึง คนที่ มีความหวังมีความฝันอยากทำอย่างนี้นะฮะแต่ว่าก็ติดพันนะ ติดเรื่องเวลาไม่ว่างบ้างงานเยอะบ้างครอบครัวไม่พร้อมบ้าง เพื่อนไม่พร้อมบ้างก็เลยไม่ได้ทำพอเวลาผ่านไปนึกเสียดายนึกอีกทีไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะเดินทางหรือทำอะไรตามความฝัน นะ เอ่อ ผมก็เลยไป search ดูยอมรับเพิ่งเคยฟังไป search ดูอ๋อเด็กหนุ่มพวกนี้ก็ทำก็บอกว่าเขาไปคุยกับ อ่าผู้สูงไม่ถึงว่าคนคนคนแก่คนนึงว่าง่าย เขาก็เล่าให้ฟังเขาเป็นมะเร็ง มะเร็งอ่าแล้วเขาก็เสียดายวันเวลาที่คิดทำนู่นทำนี่แล้วไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ก็รอแค่ รอวันเวลาที่จะคืนสู่ดินนะครับ